ต่อยมันซอกแซกหน่อยอาจารย์
ไอ้แจ๊ดไอ้โอ้ยไอ้ แจ๊ด มึงก็เข็นดีๆมึงจะซิ่งอะไรนักหนาวะ
เหมือนหน้าใจหาย
เวียนหัวมาแล้วเนี่ย
อาจารย์ครับ อาจารย์ปวดหัวเวียนหัวแล้วครับ
เข็นบริจาคมาทั้งวันก็เวียนหัวนะลูกเอ้ย
ทั้งวันเลยนะวันนี้
โอ้โห เฮ้ย
ครับอาจารย์
สีเอ้ย
ครับอาจารย์
สีไม่เกรงใจอาจารย์เลยลูก
น้อยๆเดี๋ยวอาจารย์ ก็ไม่ไหวอีก
สีเอ้ยสีโอ้ย ไอ้แจ๊ด
อะไรอาจารย์
มันยังไม่ครึ่งวันเลยเนี่ย
ก็เนี่ยอาจารย์จะได้สบายๆก็มันจะได้โล่งใส่นิดเดียวอะมันไม่ได้หรอกฮะอาจารย์อยู่เฉยผมนวดให้
คนเยอะอาจารย์คนเยอะสำรวมหน่อยคนอาจารย์ครับแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปรวมตัวเหมือนเดิมนะอาจารย์เนาะ
อาจารย์ โล่งไหมอาจารย์
ทำไมไม่เอาตอนจบก็ได้แล้วโอ้โห
อย่ามองของโคน อย่ามองของโคน
มันจะโอ้โห
อาจารย์เหนื่อยเนาะอาจารย์เนาะ
นี่คือกลิ่นแห่งความเลื่อมใสครับอาจารย์
อโมทนาสาธุบุญครับอาจารย์ต้อย
อาจารย์ตอสลูก
ฮะ
อาจารย์ตอส
เรียกผิดตัวดิ
เปลี่ยนชื่อแล้วลูก
อโมทนาสาธุบุญฮะอาจารย์ตอส
เปลี่ยนชื่อแล้วลูก
เป็นอะไรฮะ
อาจารย์ตอสเลย โอ้ยโอ้ย ไอ้โอ้โห ไอ้เชี่ยแม่งเหม็นนี่แต่
ไอ้หนูมันเลอะหมดแล้วใช้ดีๆ
เช็ดหน้ากูสิ